วายดักเป็ดอวกาศแห่งความอ้างว้าง ถือกำเนิดเกิดมาจากความเหงาในอวกาศ เมื่อไม่มีสิ่งใด อวกาศจึงสร้างวอยดักขึ้นมาเป็นตัวแรก เขาคือปฐมบทของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ร่างกายประกอบไปด้วยดาวเคราะห์ดาวฤกษ์น้อยใหญ่ รวมตัวกันเป็นกาแล็กซี่ เคลื่อนที่เร็วเหนือความเร็วแสงคำอธิบายนี่ไม่มีอะไรเลยนะ แค่บอกเคลื่อนที่เร็ว นี่ผมเอาเรื่องราวจากไหนมาอธิบายวะเนี่ย target คือทั้งหมดมี skill คือ warp ซอมบี้ killer ตี Zerg ไม่โดน freeze ไม่โดน slow ไม่โดน Zerg ตี area ตีไกลฮะ ตัวเขาทำมาจากกาแล็กซี่ ระยะโจมตีน่าจะแบบไกลทั่วทั้งกาแล็กซี่แน่นอน มาดูด่านสุดท้ายของ Story of Legend กันศัตรูที่ผมจะเจอนั้นเลยก็คือ โอ้โห เอเลี่ยนซอมบี้ บอสซอมบี้เทวดา คิงวาวา ไอตัวจมูกยาว กับปะ ปีศาจหน้ากาก โคตรของโคตรเถื่อน มาดูซิว่าจะไหวหรืออะกูใส่มาทำไมวะเนี่ย
ไอ้นุชใส่เรามาในทีมเนี่ยบอกเลย ฟีดกระจุยกระจาย
โอเคก็ได้ ฉันจะเชื่อใจในแกแล้วก็ไปเลยนะ โดโดอวกาศ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย นะ ราคาถูกมาก ปล่อยไปพร้อมกับไซโคนะสามตัว กอริลล่านาฬิกาโดโด โอ้โห โดโดแม่งตี Zerg นะ ตี Zerg ใช่หรือเปล่าวะ เออ ใช่วะเพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้ ฮัลโหล ไม่มีใครมาเหรอ เอ้า เฮ้ย จะชนะแล้วนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ชนะแล้วไม่มีใครมาเลย นี่ก็นานนานมาก นานโคตรๆไม่มาสักที มาแล้วนโยไปหนึ่งรอบครับผมแล้วก็ปล่อยโดโด้ไปเลย ปล่อยทุกตัวไปเลยครับผมจังหวะนี้เพราะว่าตอนนี้นะปีศาจหน้ากากแม่งตีบ้านผมอยู่นะ
เฮ้ยไอ้มนุษย์
เอ้าคาตานะไอ้บ้า ไม่มีมารยาทเลยนะคาตานะเขากำลังพูดกันอยู่บทสนทนายังไม่ทันจบมึงก็ตบเขาแตกไปแล้วอะคาตานะ ด่านนี้ผ่านเลยรอนานเกินรอบนี้ผมจะปล่อยแต่โดโดอวกาศเว้ยโอเคโดโดอวกาศ skill หลากหลายเหลือเกินนะส่งจิงโจ้ไปสุดจักรวาลนะพอจิงโจ้กลับมาก็โดนส่งไปใหม่โอ้โหไอจิงโจ้ตัวนี้น่าสงสารเหลือเกินนะ
ยึกยักยึกยักยึกยักอ้าวแม่งเอ้ย
เดี๋ยวนะผมว่านะผมใช้โดโด้เล่นไม่ได้แล้วแหละคือด้วย combo ที่มันเถื่อนขนาดเนี้ยเออส่งศัตรูไปสุดขอบจักรวาลแล้วก็แบบตัวเองก็เดินไปตีป้อมง่ายๆเลยอ่ะมันเหมือนแบบเจาะเกราะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะตีไปเท่าไหร่คือแบบเข้าเนื้อเต็มๆอ่ะเออถ้าเรื่อง damage ความเถื่อนอะไรประมาณเนี้ยโดโดอาจจะสู้ไม่ได้เว้ยแต่ถ้าพูดถึงตัวที่แบบสามารถชนะศัตรูได้แบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังนึกอยู่เลยเอาไปตบแมวเป็ดดูดิไอ้ด่านที่แบบมีแมวเป็ดมาเป็นฝูงๆอ่ะที่ต้องใช้ ultimate cyclone อ่ะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูคือผมจะบอกว่าโดโด้เนี่ยเรื่อง damage อาจจะสู้ไม่ได้เว้ยแต่เรื่องความเกรียนที่แบบตบป้อมเร็วเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยกินขาดแน่นอน นะดูดิบอสเทวดาแม่งโดน warp กระจุยกระจายแล้ว warp แบบไม่สนใจศัตรูอะไม่สนใจจะปะทะอะไรเลยกูขอตีบ้านอย่างเดียวโอเคมาทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าด่านที่รวมแบบอภิมหาซุปเปอร์โคตรเปรตเนี่ยกับโดโดเพียงแค่เท่านั้นจะสามารถชนะได้หรือเปล่าทุกคนมาคอมเมนต์มาฝูงโดโดหรือฝูงเป็ดใครจะชนะนะจังหวะนี้นะฝูงโดโดส่งแมวเป็ดไปสุดขอบจักรวาลแต่ว่าก็กลับมาอย่างไวอับดุลเอ้ยกระทืบไปหนึ่งทีนะส่วนแมวเป็ดแห่งจักรวาลนะใช้พลังแห่งจักรวาลขึ้นมาตบโดโดนะเดี๋ยวโดโดมึงไม่ warp วะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห คือตอนแรกในหัวผมเนี่ยคิดว่านะโดโด้เนี่ยจะ warp แมวเป็ดทิ้งหมดเลยแล้วก็ตัวเองไปตบบ้านเขาแต่สรุปแล้วแม่งทำไม่ได้ว่ะ ไม่จริงอะโดโด้นายทำให้เราผิดหวังนายคือปฐมบทของสิ่งมีชีวิตนะเว้ยทำไมนายมาแพ้กับไอ้พวกแมวเป็ดแมวเป็ดมันก็แค่เป็นแค่แบบซากตะกอนของสิ่งมีชีวิตเท่านั้นเองถ้าไม่ใช่ ultimate cyclone เนี่ยคือแบบชนะไม่ลงจริงว่ะฝูงแมวเป็ดน่ะ เออเออเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วคือมันไม่มี damage ไงคือมันได้ warp ทิ้งนะแต่ว่าเป็ดอะมาเยอะเออแมวเป็ดมาแค่สองตัวเท่านั้นโดโด้ผมสู้ไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยอ่าคาตานะมาช่วยแล้วกันโอเคเฮ้เดี๋ยวมาลองกันดีกว่าว่าฝูงคาตานะกับฝูงแมวเป็ดใครจะชนะเอาเป็นว่าฝูงโดโด้ของผมเนี่ยสู้ไม่ได้แล้ว ไม่ไหวเลยมาไปเลยคาตานะนะไอ้เจ้าพวกแมวเป็ดแกทำให้คอนเทนต์นี้ล้มเหลวคาตานะอย่างฉันจะพิพากษาแกเองโอ้โหคาตานะแม่งอย่างเถื่อนนะสรุปว่าฝูงคาตานะสามารถเอาชนะฝูงแมวเป็ดได้นะโดโดปะทะพี่หมีไซโคนข้างโอ้ my god โอ้โห คืนชีพขึ้นมาคือโดโดที่ผมคิดว่าแม่งโคตรเถื่อนแล้วนะศัตรูในเกมนี้แม่งเถื่อนกว่าเจอใครดีวะคาตานะแล้วกันโอเค คาตานะฟาดไปหนึ่งทีครับผมแล้วจังหวะนี้จะชนะอย่างไงเราเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาไม่เรียบร้อยสักทีเอาเติบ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 โอ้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 มาไม่หยุดครับผมเดี๋ยวมันมาไม่หยุดเลยอะแล้วมันมาแบบเป็นละลอกคลื่นอะแล้วจะทำยังไงถึงจะชนะวะเนี่ย ไปคาตานะไปรัวๆฟิลิบัตเตอร์ระเบิดไปหนึ่งทีเดี๋ยวกูก็นึกว่าจะเบาแล้วเชียวมาไม่หยุดไม่ยั้งนะฝูงไซโคนถล่มโลกนะจังหวะนี้ฟิลิบัตเตอร์ของผมหลายตัวนะชาร์จพลังไปรัวๆแต่ว่าพี่หมีไซโคนก็ไม่เคยที่จะหยุดยั้งนะส่วนโดโด้ของผมนั้น เหลือกี่ตัววะเนี่ย <laughs> แมวเต็มไปแล้วด้วยตัวที่แบบพอจะรับตีนได้จะเป็นมันรับตีนได้ทุกตัวนี่หว่าเพราะว่าพี่หมีไซโคเนี่ย damage เบาเว้ยแค่มาเร็วมาเยอะด่านนี้จะเจอตัวอากุเว้ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะตัวอากุที่มีโล่เนี่ยมันจะไม่โดน skill ซี ซี จังหวะนี้โดโดก็ warp รัวๆนะโอ้โหหมาแม่งเถื่อนจริงหรือว่าจริงๆแล้วบอสน่ะคือฝูงหมาวะเนี่ยเอ้ยเอาจริงดิมาแล้วมาแล้วหมาอากุนะมีโล่หรือเปล่าวะจำไม่ได้เอาหมาโดน warp ไปแล้วนะ โอเค โดโดของผมแม่ง warp รัวๆพอ warp หมาเสร็จหมาลงมากัดพิษอื้อหมาน่าจะไม่มีโล่นะน่าจะมีแค่แบบส่วน Zerg เว้ยแล้วแค่ไอโบคริสตันเนี่ยทำไมผมชนะมันไม่ได้วะเนี่ยเฮ้ยโดโด โดโดไม่มีตีคิก็เลยแบบเอาชนะกระลอกไม่ได้เหรอ อ้าวเรียบร้อยนะไปแล้วโดโดไปถึงหน้าบ้านแล้วตีบ้านเขาเลย เร็วๆปับปับปับ ปับปับปับโดโด damage เบาจริงว่ะมันเป็นตัวที่แบบเน้น combo อะ combo warp ทิ้งแล้วไปตีบ้านถ้าเจอแบบศัตรูมาเยอะเกินจน warp ไม่ทันเงี้ยจะแพ้หรือไม่ก็เจอศัตรูที่แบบกัน warp แพ้โดโดไปตัวที่หนึ่งตัวที่สองไม่ต้องนับหรอกยังไงแม่งก็ส่งไปรัวๆโอเคพระเจ้ามาแล้วฮัลโหล
เจ้ามนุษย์เจ้าช่างไม่มีมารยาทเหลือเกินกล้าเอาสัตว์ชั้นต่ำอย่างโดโด้ อาเฮือ
พระเจ้าโดน warp ไปแล้วนะเมื่อกี้เหมือนว่าหมาอากูจะโดนเจาะโล่ไปพระเจ้าแกนะมันก็เป็นแค่พระเจ้าโดโด้นะคือปฐมบทของสิ่งมีชีวิตนะเว้ยโดโด้ปะทะปักเป้าโอเคโดโดไปก่อนเลยครับผมแล้วก็จังหวะนี้หมาคริสตันมาแล้วนะแม่แบกคอรัสซัตก็มานะแต่ว่าไม่ว่าตัวไหนก็โดนโดโด warp ไปครับผมแล้วจังหวะนี้เหมือนว่าผมจะโดนส่วน Zerg นะเนี่ยน่าจะใช่ใช่แหละไม่ส่วน Zerg ก็โดนตี Zerg อ๋อสวนสวนสวนเพราะว่ามันมีไอ้ตัวนั้นคอยสวน Zerg อยู่ไอ้ตัวที่แบบอยู่ด้านบนอ่ะน่าจะใช่นะแล้วปักเป้าจังหวะนี้แม่งโดน Zerg กระจุยกระจายโดโดแม่งเถื่อนจริงว่ะตี Zerg แล้วตี warp บ้าบอสิ้นดีมาน้ำไม่โดน warp เลยเพราะว่ามาน้ำนั้นแบบมีโล่ไงถ้ามีโล่ก็คือแบบไม่โดนซีซีไม่โดน warp การ warp นี่ก็น่าจะจัดเป็นซีซีหรือเปล่าน่าจะอย่างนั้นจังหวะนี้นะปักเป้าเหล็กโผล่มาเรียบร้อยนะบอกเลยว่าถ้าโดโด้น่ะไม่มี skill ที่ตีคีครับผมทางเดียวที่จะชนะได้เลยก็คือตีป้อมเท่านั้นนะจังหวะนี้โดโด้จะไหวหรือเปล่าโดโด้โดโด้แห่งอวกาศโดโด้แห่งจักรวาลนะปัญหาคือหมามากกว่าหมาคริสตันแม่งมารัวๆโอเคตอนนี้นะปักเป้าก็เริ่ม knockback ไปรัวๆโอ้โหแม่งเอ้ยดู Zerg Zerg มาเยอะเหลือเกินนะแบบแบกก็มาไม่หยุดครับผมตีบ้านหรือเปล่าตีบ้านแล้วจังหวะนี้นะโดโดกำลังจิกบ้านอยู่แล้วปักเป้าเอาตายเหรอวะเฮ้ย ปักเป้าเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยปักเป้าเหล็กจริงๆแล้วมันแบบไม่น่าจะตายนะแต่ว่าก็โดนโดโดฆ่าตายโดโดสาย warp ปะทะแมวเป็ดสายหยุดเวลา
ปี ดเป็ดฉันจะหยุดเวลาแก
โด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 
เอ้ย เสียงดูไปแล้วนะโดโด
เฮ้ยมานั่งแล้วมานั่งแล้วมานั่งแล้วเอาเดี๋ยวเป็ดตัวนี้ไม่ใช่สายหยุดเวลาเหรอโอ้ยอย่างเถื่อนนะโอ้โหย โอเคมามั่นใจในโดโด้ทุกคนสังเกตที่แมวเป็ดอะมันเล่นแบบเป็น wave อะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงดูดีๆแล้วมันก็แบบดูขามันเยอะขยะแขยงอะ เหมือนตะขาบเลยโอ้ my god โดโด้จะชนะไหมเนี่ยไม่น่าจะชนะนะเนี่ยเข้าไม่ถึงด้วย แล้วไม่ได้โดน freeze ด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม ไม่โดน freeze เลยผมวิเคราะห์เอาเองนะถ้าเกิดว่าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยแล้วปล่อยแค่โดโด้นะผมจะแพ้เพราะว่าผมจะเมื่อยมือหรือถ้าเกิดว่าไม่เมื่อยมือนะยังไงก็แพ้อยู่ดีเพราะว่าโดโด้เข้าไปโจมตีแมวเป็ดไม่ได้เลยแมวเป็ดตีไกลมากแล้วแบบตอนที่มันกระพริบกระพริบอะโดโด้ตายหมดเลยเว้ยเผลอๆแมวเป็ดเนี่ยได้เดินขึ้นมานิดนึงอะเออเอาตัวอะไรไปสู้ดีวะถ้าปล่อยฟิลีบัตเตอร์อีกตัวหนึ่งอะน่าจะชนะอ่ะลองดูผมว่าได้นะฟิลีบัตเตอร์ตัวเดียวเนี่ยได้เลยเนี่ยได้ดิได้ดิฟิลีบัตเตอร์ชาร์จดาวเข้ามาในจังหวะนี้ครับผมโดโด้เหมือนแบบเป็นตัวรับตีนไปแล้วเนี่ยตูมเรียบร้อยนะตบบ้านชนะเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ